โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนคำเตยวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนคำเตยวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ถนนวารีราชเดช ตำบลคำเตย อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร ในปีการศึกษา 2568 โรงเรียนคำเตยวิทยา มีนักเรียนจำนวน 559 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 37 คน โดยการบริหารงานของนายอิสราวุฒิคำทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนคำเตยวิทยา และนางนาจารีสิริสิงห์ทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียนคำเตยวิทยา วัฒนธรรมองค์กร ช่วยเหลือเพื่อน เคารพพี่ ดูแลน้อง ค่านิยมองค์กร ดูแลผู้เรียนดุจบุตรหลาน เอกลักษณ์ สถานศึกษาส่งเสริมการสรรสร้างนวัตกรรม จากวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า พัฒนาคุณภาพการศึกษาและกระบวนการเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม เลิศล้ำเทคโนโลยี ส่งเสริมครูดีเพื่อศิษย์ มีทักษะชีวิตบนวิถีความเป็นไทย ก้าวไกลสู่สากลด้วยระบบคุณภาพ บูรณาการร่วมกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคำเตยวิทยา คือ 1. ซื่อสัตย์สุจริต 2. สามัคคี และ 3. มีจิตสาธารณะ สู่การดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ด้วยนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี Home การรวมใจไว้เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่เปรียบเสมือนบ้านของเรา H Health ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเท่าเทียมและเสมอภาค O Opportunity การสร้างโอกาสและจุดยืนให้กับนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียม M Moral มุ่งปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรม และ E Empathy ด้วยความเอาใจใส่และความเข้าใจ เพื่อใช้เป็นฐานคิดในการดำเนินกิจกรรมในสถานศึกษา เพื่อการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เป็นคนเก่ง ดี และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีคุณธรรมจริยธรรม และมีชีวิตที่ปลอดภัย ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมด้วยวงจรคุณภาพ PDCA คือ 1. การเริ่มต้นและการวางรากฐาน โดยการกำหนดเป้าหมายและวางแผนการดำเนินงาน 2. การลงมือปฏิบัติและสนับสนุน มีการนิเทศ ให้คำแนะนำ ให้กำลังใจ และช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการดำเนินงาน 3. การประเมินและการเรียนรู้ และการสะท้อนผลเพื่อนำไปสู่การพัฒนาในรอบต่อไป และ 4. การเผยแพร่และการขยายผล การสื่อสารผลเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนคำเตยวิทยา ขับเคลื่อนการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม ด้วยการสร้างภาคีเครือข่ายการดำเนินงาน ระหว่างโรงเรียนคำเตยวิทยา กับชุมชน บ้าน วัด และโรงเรียน เป็นคู่ความร่วมมือในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง ให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และตรงตามเป้าหมายของคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนคำเตยวิทยา จนสามารถเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนและชุมชนได้ จากการขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนคำเตยวิทยา เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ เป็นเจ้าของผลงานคุณธรรมด้วยกิจกรรมโครงงานคุณธรรมประจำห้องเรียน โดยในปีการศึกษา 2567 โรงเรียนคำเตยวิทยา ประสบความสำเร็จในการพัฒนาคุณธรรม และอัตลักษณ์ของนักเรียน ตามแนวทางโรงเรียนคุณธรรม ทุกโครงงานระดับห้องเรียนได้รับผลการประเมินในระดับดีเด่น ด้วยคะแนน 92 ถึง 97 คะแนน สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของนักเรียน ในการประยุกต์ใช้คุณธรรมหลักในชีวิตประจำวัน และการแก้ไขปัญหาร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งในปีการศึกษา 2568 นี้ อยู่ระหว่างการดำเนินงาน โครงงานระดับห้องเรียน นักเรียนมีค่าเฉลี่ยคุณธรรมอัตลักษณ์ในแต่ละด้านมากกว่า90%ในทุกระดับชั้น นอกจากนี้การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในแต่ละด้าน พบว่า ภาพรวมมีค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับสูงมาก โดยเฉพาะด้านอยู่อย่างพอเพียง คิดเป็นร้อยละ 97 ด้านรักชาติศาสน์กษัตริย์ และด้านมีจิตสาธารณะ คิดเป็นร้อยละ 96 ข้อมูลดังกล่าว เป็นเพียงส่วนประกอบหนึ่งในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โรงเรียนคุณธรรมของโรงเรียนคำเตยวิทยา ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ และมีเป้าหมายร่วมกันของพวกเรา ในนามของโรงเรียนคำเตยวิทยา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ด้วยความยินดีและภาคภูมิใจยิ่ง และเรายังจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาการศึกษา ควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ของเด็กและเยาวชนในท้องถิ่นตลอดไป สวัสดีครับ